โทรศัพท์มือถือ Redmi K80 Pro ว่าที่มือถือเรือธงรุ่นใหม่เผยโฉมชัดๆ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite และการชาร์จที่เร็วนะครับถึง 120 วัตต์ จอเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีในวันนี้นั้นเราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือเรือธงของทาง Redmi นะครับล่าสุดนะครับทางแบรนด์ Redmi เนี่ยได้มีการเขาเรียกอยู่ในวงการโทรศัพท์มือถือเนี่ยครบมา 11 ปีแล้วนะครับซึ่งในโอกาสฉลอง 11 ปีของทางแบรนด์เนี่ยก็ได้มีการ เปิดโลโก้ตัวใหม่แล้วก็ประกาศเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง Redmi K80 Series ด้วย โลโก้ตัวใหม่ของ Redmi นะครับจะให้รูปแบบอักษรภาษาจีนสีแดงนะครับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยเพื่อสะท้อนถึงความกล้าหาญนะความมั่นใจนะขณะเดียวกัน Redmi เนี่ยก็ได้ยืนยันว่าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน K80 Series นั้นจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้พร้อมกับเผยภาพ render นะครับ Redmi K80 Pro ออกมาให้ชมกันอย่างเพิ่มเติมด้วยซึ่งเราก็ได้นำมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้ด้วยนะครับสเปคของโทรศัพท์มือถือ Redmi K80 Pro จะใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 8 Elite ตัวเครื่องนะครับรุ่นใหม่และตัวท็อปล่าสุดเลยแล้วก็จะมีหน้าจอที่บางพิเศษนะครับเพียงแค่ 1.9 มิลลิเมตรเท่านั้นการออกแบบของหน้าจอแบบสมมาตรนะ50 ต่อ 50 อะไรทำนองนั้นดูลงตัวแหละนะครับแล้วก็หน้าจอแสดงผล อยู่ที่ 2K และเทคโนโลยีนะครับลดแสงแบบ DC dimming นะครับทั่วทั้งช่วงเลยนะความสว่างรองรับการสแกนลายนิ้วมือด้วยเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับและรองรับ การชาร์จที่เร็วนะ120 วัตต์ แบบมีสาย และ 50 วัตต์แบบไร้สายครับสำหรับตัว Redmi K4 K80 ขออภัยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะรองรับการชาร์จที่เร็วถึง 90 วัตต์แล้วนะครับและไร้สาย 30 วัตต์ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมี มาตรฐานนะกันน้ำกันฝุ่น IP68 ทั้ง 2 รุ่นนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอย่างแน่นอน
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลยโดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับหรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย